สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ไม่รับคำท้า พี่ศรี ไม่รับคำท้าสมปอง นัดชกมวย เตะปาก พี่ศรีไม่รับคำท้าสมปอง นัดชกมวยเตะปาก ลั่นพรรษาไม่ถึง กลัวจะเป็นบาปกรรม ชี้ การชกกันไม่เกิดประโยชน์อะไร แต่อาจเป็นประโยชน์กับสมปอง จากกรณีนายสมปองนครไทยสงฆ์หรืออดีตพระมหาสมปอง กล่าวผ่านไลฟ์สดประกาศขอท้าต่อยมวยไทยคาดเชือกกับนายศรีสุวรรณจรรยา เลขาธิการสมาคม องค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ในวันวาเลนไทน์ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อสะสางสิ่งที่ท้าทายกันผ่านเฟซบุ๊ก หากนายศรีสุวรรณไม่พร้อมก็สามารถไปต่อยกันได้อีกครั้งในวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ล่าสุด หนึ่ง มกราคม หกห้า นายศรีสุวรรณจรรยาเปิดเผยกับข่าวสดออนไลน์ว่า หากตนรับคำท้านายสมปองไป ก็คงเป็นดราม่าการบนโลกโซเชียลไปจนถึงวันขึ้นชก แต่นายสมบวชมา สามสิบ พรรษา ร่ำเรียนเปรียญธรรมเจ็ดประโยค มีความรู้ทางธรรมค่อนข้างเยอะ ส่วนตนร่ำเรียนศึกษาทางธรรมมาไม่เกินพรรษา หากเทียบกันก็ห่างกันลิบลับ แต่การมาท้าชกกับตนนั้นถือเป็นบุญวาสนา แต่เกรงจะเป็นบาปหนักที่ไปชกกับพระที่มีพรรษาสูง จึงไม่อยากรับคำท้า กลัวจะเป็นบาปกรรม คิดว่าการชกกันไม่เกิดประโยชน์อะไร หากแต่อาจเป็นประโยชน์กับนายสมปอง เพราะอาจนำไปโปรโมทในเชิงธุรกิจการค้าของตัวเองได้ หากใครจะเยาะเย้ยถากถางผมที่ไม่รับคำท้าก็ไม่เป็นไร เพราะเป็นสิทธิ์ของแต่ละบุคคล ผมไม่อยากเอาเกลือไปแลกพิมเสน จะตำหนิจะว่าอะไรก็น้อมรับ นายศรีสุวรรณยังกล่าวอีกว่า การแซวกันผ่านโซเชียลมีเดียเป็นเรื่องปกติธรรมดา บางครั้งตักเตือนกันธรรมดาเล็กน้อยเป็นสีสัน ไม่ได้เป็นข้อขัดแย้งบาดหมางอะไร เพราะตนกับนายสมปองก็รู้จักกัน เคยพบปะพูดคุย ฉันมิตรด้วยดีมาตลอด การโพสต์อะไรถือเป็นการตักเตือนเท่านั้น ไม่ได้มีวัตถุประสงค์ทำร้ายให้เสียหาย ส่วนเรื่องที่ตนโพสต์ถึงนายสมปอง กรณีสึกออกมาทำธุรกิจแล้วรวยนั้น ก็เป็นเรื่องที่หลายคนสงสัย เพราะพระที่บวชก็จะละกิเลสทั้งปวง เพื่อมุ่งสู่ทางธรรม แต่ตอนนั้นนายสมปองยังไม่ทันจะสึกก็พูดเรื่องทำธุรกิจ จึงสงสัยว่านายสมปองมีทรัพย์สินมากมายขนาดนั้นหรือ ขณะที่พระอื่นๆก็สึกไปตัวเปล่า ตนเลยโพสต์ตั้งข้อสงสัยไปก่อน จึงทำให้นายสมปองได้มาตอบกับสาธารณชนว่าตนเองมีหนี้สินเยอะ แต่ที่มีทรัพย์สินได้เพราะไปช่วยเหลือคนอื่น และมีนายทุนมาช่วยเรื่องธุรกิจ ตอนนี้นายสมปองเป็นฆราวาสธรรมดา ตนก็ไม่อาจไปตรวจสอบอะไรได้ เพราะคนที่ตนจะทำนั้นเป็นนักการเมือง ข้าราชการที่ใช้งบประมาณแผ่นดินและภาษีประชาชน นายสมปองเป็นประชาชน จะมีหรือไม่มีก็เป็นเรื่องของเขา ตนไม่อาจเอื้อมไปตรวจสอบอะไรเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดได้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ที News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ